สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชายใหญ่รุ่งเรืองกิจครับผม กับคลิปนี้อยู่กับ หน้างานนะครับอำเภอจอมบึงราชบุรีนะครับ ขุดสระ ปรับพื้นที่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นสระ ขนาด 92 เมตรคูณ 92 เมตรนะครับ ลึก 14 เมตรครับ ขุด 2 ชั้น ชั้นละ 7 เมตร ประมาณ 70,000 คิวครับผม นี่ อันนี้ก็ขุดโดย จันนุครับ ขับ SK 200 นะครับ YN 15 รถหมื่นกว่าชั่วโมงครับ อันนี้ก็ รถดำ เรา วิ่งงานอยู่6คันนะครับ6คัน คันหนึ่งอยู่นี่นะครับ ยังไม่มีคนขับ ก็วันนี้ถือโอกาสนะครับ เอารถ เจ้า มะขาวคันนี้นะครับ เอามาไว้ซื้อน้ำมันนะครับ ไว้ซื้อน้ำมัน ไว้ซื้อกับข้าว อันนี้จะเป็น เมกานะครับ8น็อต JO8E นะครับ จากนั้นก็195 HO HO 7 7D นะครับ อันนี้ก็ HO 7D แล้วก็ JO8E นะครับ อันนั้น JO8C J2 อันนี้ก็ขุดลงไป ตรงนี้นะครับ ตรงที่ผมสเปรย์สีแดงๆไว้นะครับ จากระดับคันปากบ่อนะครับ ลงไปตรงนั้นจะ4เมตรนะครับ แล้วก็เจาะลงไปอีก3เมตรครับ จะเอาพื้นล่าง7เมตรนะครับ7เมตร แล้วเราจะเจาะลงไปอีก7เมตรนะครับ ทั้งหมด14เมตรด้วยกัน แต่เดี๋ยวเราจะเจาะตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อเอาระดับไว้ เพราะว่าผมมา ส่องกล้องไว้ให้แล้วนะครับ แล้วก็เราเจาะ เป็นหลุมไว้เพื่อที่จะ ให้ฝนตกนะครับ ให้น้ำมารวม เราก็จะได้ตั้งสูบน้ำนะครับ น้ำก็จะมารวมกันอยู่ ตรงนี้นะครับ ข้างบนก็จะแห้งนะครับ มันจะทำงานได้นะครับ ทำงานหน้าฝนครับต้อง วางแผนนิดหน่อยครับ นี่ครับผม วันไหนฝนตกเราก็หยุดครับ ฝนไม่ตกแห้งทำงานได้เราก็ทำต่อนะครับ อยู่บ้านก็นอนเฉยๆไม่มีอะไรทำครับ มาทำมีงานทำดีที่สุดแล้วครับผม อันนี้เจอ โอ้โห ขุดสระ ลูกนี้นะครับเปลืองฟันมากครับฟันอาทิตย์เดียวหมดนะครับ จะเป็นดินลักษณะ เนี่ยครับ จะมี หินมีกรวดนะครับเล็กๆนะครับ ขุดโอ้โหโคตรเปลืองครับ แล้วก็จะ ชั้นนี้จะเจอหินนะครับหินก้อนเล็กๆนะครับประมาณสัก กำปั้นมั่งลูกมะพร้าวมั่งนะครับ นี่นะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับนี่ เปลืองฟันมากครับอาทิตย์เดียวนะครับฟันชุดหนึ่งอาทิตย์เดียวหมดนะครับ อันนี้เจอ ฟันแต่งครับ ผม เชื่อมนะครับใช้แหนบเชื่อมต่อ ฟันนะครับ ดูครับ ใช้ดีครับ แล้วก็เจาะลงไปอีกประมาณ3 เมตรนะครับ จากระดับ นี่นะครับ จากระดับตรงนี้นะครับลงไปอีก3 เมตรนะครับก็เป็น7 เมตรนะครับ โอ้นะครับ แล้วเราจะเจาะลงไปจากพื้นล่างอีก7 เมตรนะครับ ประมาณ 70,000 คิวครับผมงานนี้นะครับ นี่เป็นรถ เราเองทั้งหมดนะครับ รถแมคโครรถดำรถไถไม่มีรถร่วมนะครับ เติมน้ำมันจ้างลูกน้องนะครับลูกน้องมีงานทำแล้วก็พอเหลือบ้างนิดหน่อยก็ดีแล้วครับดีกว่าจอดเฉยๆนะครับ มันเป็นงานทอยปากบ่อครับโน่นนะครับที่เทอยู่ตรงนู้นนะครับ วันนี้ผมเอาเจ้า140รุ่น11นะครับไปรับดินนะครับเพราะว่า ฝนตกเยอะนะครับในร่องมีแต่น้ำ รถจมบ่อยครับเลยเราใช้ เจ้า140นะครับ ไปรับดินคู่กับรถไถนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ โอ้ ดูครับท่านผู้ชม กว้างมากเลยครับ5 ไร่กว่านะครับ5 ไร่กว่า92 เมตรนะครับคูณ92 เมตร นี่ครับ อันนี้เราเกาไว้นะครับดึงคร่าวๆไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวก็ดึงเก็บอีกรอบนึงนะครับ อันนี้ก็แนว นี่ผมทำระดับไว้แล้วนะครับ คันดินนะครับ ผมมาเปิดนะครับให้รถเบา ลงฝั่งนี้นะครับไม่ต้องวิ่งสวนทางกันนะครับมันจะได้คล่องนะครับ นะครับหน้างานก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ครับเจอ เจ้า L5018 SP ตัวแรงนะครับ ถอยมาใหม่ๆสดๆร้อนๆครับ สบายเลยครับคนขับ นู่นครับติดอยู่นู่นอีกแล้วครับเดี๋ยวเราเอารถไถ ไปลากนะครับ โอ้โห สบายเลยครับคนขับ ไปไปไป ไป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 เบรกเบรก แจ๋วครับ นี่ครับ หน้างานเราก็จะประมาณนี้นะครับ เละครับท่านผู้ชมนะครับก็ต้อง ใช้วิธีนี้ไปก่อนนะครับ นี่ดูสิครับ โอ้โห อันนี้ขับโดยอาจารย์สันสะดาวหวานนะครับ ดันไปดีนะครับท่านผู้ชม เนี่ยตัวเล็กๆนะครับ แหม ตัวเล็กสเปคใครครับเนี่ย L5018 ครับ ตัวแอร์ บอกแล้วครับ ความสำเร็จนะครับ ไม่ได้มากับดวงครับผม อยู่ที่ความมุ่งมั่นนะครับ แล้วก็ความพยายามนะครับ ต้องขยันหมั่นเพียรนะครับ ต่อสู้นะครับ มานอนตื่นสายๆแล้วก็สู้ๆนะตัวเราไม่ได้นะครับ ผมก็เริ่มต้นมาจาก รถ6ล้อคันเดียวเหมือนกันนะครับเมื่อก่อนนะครับ มี6ล้อ NPR นะครับเมื่อก่อน NPR แล้วก็ มาซื้อเจ้าซิงไฮเทคนะครับ JO8C นะครับ เราพัฒนามาทุกวันนะครับ เราก็ต้องทำ ธุรกิจหลายๆอย่างนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้แก้ปัญหาไปก่อนครับฝนลงนะครับ ถ้าเราไม่ทำวิธีนี้ก็ รถจมบ่อยนะครับ ต้อง ใช้เจ้า SK 140 มาช่วยนะครับ จันขำเขาจะ เข้าใจนะครับเห็นอกเห็นใจกันนะครับ คือจะเทฝั่งนี้ครึ่งหนึ่งแล้วก็เหลืออีกครึ่งรถนะครับเขาจะมาเทให้ รถไถดันนะครับ เพราะว่า มันจะเป็นกองเล็ก รถไถ ชนแค่ครั้งสองครั้งก็จบแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นกองใหญ่เนี่ยชนหลายรอบนะครับ อันนี้ ทีมเวิร์กนะครับทำงานด้วยกันนะครับเห็นอกเห็นใจกัน นี่ครับ ตอนนี้มากับ กันชนยกนะครับ ถ้าวิ่งงานแบบนี้นะครับ ยกไว้ตลอดแล้วครับผม ดูครับท่านผู้ชมนะครับ พอรถน้ำหนักไม่เยอะมากนะครับ มันก็สามารถที่จะถอยมาได้ไกลนะครับ เนี่ย ลงไปข้างล่างหมดเลยครับ รถไถ ชนรอบเดียวก็หมดแล้วครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผม โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ